ปลาแห้งปลาสวายนะคะ นี่ค่ะ สมสีมาจากเมืองไทย สมสีจะยำวุ้นเส้น ยำวุ้น ยำวุ้นคนเหนือนะคะ อาหารเหนือ เดี๋ยว เอาเข้ามาดู เอาเข้า ใส่ไมโครเวฟก่อน ค่ะ ข่ามันแห้ง สมสีเอามาจากบ้านนะคะ มาจากเมืองไทยค่ะ หอม พริกเอามาจากบ้าน ทุกอย่างก็เอามาจากบ้านทั้งนั้น จากเมืองไทย ไม่ได้ซื้อที่นี่หรอกค่ะ ซื้อที่นี่ไม่ไหว มันเหม็น มันเหม็นเหิน แพงไม่เท่าไหร่แต่มันเหม็น กะปิใส่นิดเดียวก็พอละ เสร็จเรียบร้อย มากิ๋นข้าวยำงุ่นเสร็จแล้วนะคะ ก็มีใส่ข่า ใส่กระเทียม ใส่พริก สมศรีใส่พริกป่นเนาะ ใผชอบปลาร้าก็ใส่ปลาร้าสักนิดนึ่ง แต่สมศรีใส่กะปิลงไปนิดนึ่ง ใส่เกลือแค่นี้นะคะ อาหารเหนือ ลำเจ้า มากิ๋นข้าวตวยกั๋นเน่อ แต่สมศรีก็เอาไปผัดพริก เอาพริกไปผัดก่อน มันจะได้หอมๆ สูตรใครสูตรมัน อันนี้สูตรสมศรีเนาะ <laughs> ลำเจ้า มันเมินได้กิ๋นเตี้ย เอาป๋าแห้งมาจากบ้าน ป๋าแห้งป๋าสวายเอามาจากบ้านเนาะ ไปละ มากิ๋นข้าวตวยกั๋นเด้อ เหมาะ ฮ้อน ข้าวก็ฮ้อน แก๋งก็ฮ้อน